อุ้ย ไหนไหน เมียวเมียวอ่ะเมียว เมียวเมียวอ่ะเมียวคิดถึงไหมลูกหืม เมียวเมียวเมียว โอ้ยคิดถึงขนาดนั้นเลยเหรอ คิดถึงขนาดนั้นเลย วันเดียวเนี่ยนะ วันเดียวคิดถึงกันขนาดนั้นสร้างภาพสร้างภาพสร้างกระแสอุ้ยดราม่าเก่ง โอ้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 ยลูกชาย เมียว โอ้ยอ่ะมาจับมือหน่อย จับมือหน่อย จับมือหน่อยอุ้ย ทำไมลูกอุ้ย อุ้ย เบบีน่ารักจังเลยลูกฮะ ไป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 